ไม่หนีกันเยอะ
เดี๋ยวมันจะเปลือง
เออเดี๋ยวมาดูตัวพ่อยิงครับ เนี่ยระดับพ่อของอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> อ่า อืม นี่
เข้าเลยใช่ไหม
เข้าแล้วกด safe ยัง ตรงนิ้วชี้ ด้านอา เจ็ดสิบนะฮะเจ็ดสิบมายิงลูกซอง นี่
เข้าไหม
เข้าเข้ามือเข้ามือใกล้ใกล้มือ
โดนใกล้กันมือเหรอ
ใกล้ใกล้มือ เจ็ดสิบครับ นี่ยิงหำด้วยไงยิงหำด้วยไงนี่เข้าเข้า
ซ้าย ขวาใช่ไหม
เข้าเข้าตรงหำอ่ะ
หามเลยเหรอ
สูงกว่าหำหน่อยนึงอ่ะ เออ เฮ้ยใส่ไปสองไม่ใช่เหรอ
เอาหามเลยไหม
ใส่ไปสองมั้ง
ลองลองเออใช่
<laughs> เติมเติมเอาเติม แคดดี้ครับแคดดี้
สองสี่พอ
ฮะ อ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันจะเปลือง
เอ้ยได้ได้ ขนาดนี้แล้วก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็เอาซะหน่อย อ่า นี่ นี่ไงยิงไข่ยิงไข่ นี่คนเพิ่งสโตกมานะ
โดนไหม
นี่ขนาดเพิ่งสโตกมานะครับเนี่ย
โดนไหม
โดน ลำตัวลำตัวด้านล่างฮะช่วงนี้ช่วงนี้
เอา
ท้องน้อยท้องน้อย
เอาท้องน้อยอ่ะ
อืม ท้องน้อยกระจายครับตอนนี้
ไส้ไหล
ตัวตัวขาดไปแล้วตัวขาดครึ่งแล้วตอนนี้
เอาเอาไหนเอาเอาป้ายป้ายเลขกันนะ
อ่า
ป้ายไอ้นับไอ้เนี่ยนะ
โป่งขาวใช่ไหม
เออ
อ่าจัดไป บอกเลยว่าพุนครับผมเดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ อันนี้เป็นลูกเบอร์แปดสิบครับลูกแปดสิบจะเป็นเม็ดเล็กๆครับผมนี่ดูลำตัวครับ อันนี้คือไม่เน้นตายฮะให้ไปแคะเอา
อืมใครลูกโดดไปยิงวะเนี่ย
นี่
โอ้โหหวาน
นี่น่าจะเป็นหมอนนะ น่าจะโดนหมอน
เออ
หมอนหมอน
อันนั้นก็หมอนบ้างนะมันใหญ่อะ
หมอนน่าจะหมอนหนอหมอนฉีกเข้าไป
อืม
อืมเรียบร้อยอ่ะเละบอกเลยเละ